สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในห้องทดลอง Ranger นะครับ วันนี้ผมนำไทกะมาทดสอบให้ดูกันนะครับว่ามันหยุดติดคริแล้วจริงหรือเปล่าเมื่อสัก 4 วันก่อนนะครับผมทำคลิปเปิดกาชาเกียร์ที่ ID 5 นะครับก็คือ ID นี้นั่นเองนะแล้วก็นำไทกะมาเล่นตามปกตินะครับซึ่งผมเนี่ยสังเกตเห็นว่าเฮ้ยเหมือนมันจะหยุดติดคริไปแล้วนะครับคือไม่ติดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะแต่ว่าเป็นเพียงแค่ฝั่งเกมตั้งรับนะครับฝั่งเกมเล่นเองนะครับฝั่งเกมตั้งรับนี่ผมยังไม่ได้ทดสอบนะว่าเกมตั้งรับเนี่ยมันจะหยุดติดคริไปด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยแสดงว่ามีการโดนปรับค่าอะไรบางอย่างไปแล้วนะครับอาจจะเป็นการปรับแบบภาพรวมก็ได้นะคือเหตุเกิดจาก patch นะครับหรือว่าอาจจะมีการปรับนะครับเฉพาะตัวตรงไปที่ Ranger บางตัวนะอันนี้ผมไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะตีกับ Ranger 4 ตัวเป็นการทดสอบไปด้วยเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันหยุดติดคริไปแล้วเนี่ยมันจะยังใช้งานได้ตามปกติอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าก็มีน้องๆหลายคนนะมีตัวนี้อยู่นะครับยังถามเข้ามานะว่ามันยังเก่งไหมยังดีไหมยังปั้น max ได้หรือเปล่าก็มาดูกันที่คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคมาทำความเข้าใจกันเบื้องต้นก่อนนะครับเผื่อน้องๆบางคนเนี่ยเล่นกันใหม่ๆนะ Ranger นะครับมีเพียงสายเดียวเท่านั้นนะที่สามารถติดคริได้ด้วยตัวมันเองครับแบบที่ไม่ต้องใส่เกียร์ติดครินะครับก็คือสายว่องไวนั่นเองสายว่องไวเนี่ยเขามีอัตราติด critical เดิมติดตัวนะครับมันก็เลยยิงคริได้เลยนะครับแต่สายไหวพริบนะครับกับสายพลังไม่สามารถที่จะติดคริได้นะครับ นี่ครับอัตราติดคริเป็น 0% นะต้องใส่เกียร์ติดคริเท่านั้นนะครับถึงจะยิงคริได้นะครับ ปัจจุบันใส่แล้วบอกเลยว่าไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมานะแต่มียุคหนึ่งครับบอกเลยว่ามีประโยชน์หนักมากนะเป็นยุคตี splash ป้อมนั่นเองนะครับแบบติดครินะคือการติดคริในยุคนั้นๆเนี่ย ตัวเกมเนี่ยเขาให้ค่ามันสูงโอเวอร์เกินเหตุนะผมเคยคำนวณกับเพื่อนๆครับว่ามันสูงเกินความเป็นจริงไปแบบเกิน 10 เท่านะมันก็เลยทำให้ตีหนักมากนะครับทางครินะคือสายไหวพริบเนี่ยเขาจะสามารถตี splash ได้ยุคแรกนี่คือเป็นสาย splash เลยนะคำว่า splash หมายความว่าตีโดน Ranger หลายๆตัวนะครับอย่างอันนี้เนี่ย150 จุดนะครับถ้าไม่ติดอมตะเนี่ย Ranger นะครับที่ยืนในตำแหน่งเนี้ย150 จุดเนี่ยมันจะตีโดนทุกตัวนะแต่ว่าตีธรรมดานะครับซึ่งถ้าเกิดติดคริด้วยมันก็จะหนักอยู่เหมือนกันนะถือว่าเป็นทางเสริมนะครับ ยุคนั้นเนี่ยเขาจะใส่เกียร์ค่าตีกายนะครับแล้วก็อัตราติดครินะครับให้กับสายไหวพริบนะมันก็เลยจะตีโดนทั้ง Ranger นะครับแล้วก็โดนป้อมด้วยนะคือเขาเอาไว้ใช้อัดป้อมนั่นเองครับยุคนั้นนี้บอกเลยว่าต้องใส่ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นนะแต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับ Ranger ต้นฉบับนะครับที่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนไม่ใช่สายว่องไวแต่ติดคริมาก่อนนะอาจจะมีตัวอื่นอีกนะครับแต่ผมเนี่ยไม่รู้นะครับแต่ตัวนี้นี่คือติดแน่ๆนะคาซึมะคิริวนั่นเองนะครับเป็นสายพลังที่ไม่มีอัตราติดคริเดิมนะครับเกียร์ติดคริก็ไม่ได้ใส่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมทดสอบดูแล้วเนี่ยมันหยุดติดครินะครับประมาณ6เดือนคือออกมาใหม่ๆเนี่ยใช้เวลา6เดือนในการติดคริอยู่นะแล้วก็สุดท้ายหายไปเองนะครับแต่ไทกะ8เดือนนะมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ8เดือนนะครับอาจจะสิ้นสุดลงในวันนี้ก็ได้เดี๋ยวไปทดสอบให้ดูกันนะครับ อันนี้ทดสอบเบื้องต้นก่อนนะ เป็น stage หลักนะครับ มาดูกันก่อนนะครับว่าไทกะจะหยุดติดคริหรือเปล่าคือจริงๆเนี่ยมันก็ ไม่ใช่เรื่องสำคัญมากนะเพราะว่าทางหลักของไทกะเนี่ยเป็น damage skill นะครับแต่ว่าติดคริเนี่ยมันเป็นคริหมู่นะครับคือตีโดนหลายตัวนะมันก็เลยนำมาใช้ในทางเสริมได้ครับนี่ไม่ติดนะ เห็นนะครับว่าขึ้นแค่สัญลักษณ์ชนะทางนะครับ เพราะว่าศัตรูมันไม่มีธาตุนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ชนะทางธาตุครับไม่มีติดคริแล้วนะครับ ดูนะครับไม่ติดแล้วนะใครที่สงสัยต้องไปดูคลิปเก่าๆเอาเองนะครับว่าไทกะเนี่ยมันติดครินะครับ ติดคริคือจะติดในการตีธรรมดานะ เมื่อกี้เห็นคลิปแบบนี้เกิดจากตัวนี้นะตัวโคนี่นะครับโคนี่เป็นสายว่องไวนะ เอ้ยเหมือนไม่ติดแล้วนะครับโอเคไปทดสอบกับ Ranger ดีกว่า มาเอาให้เห็นชัดๆนะฝั่งเล่นเองไม่น่าจะติดแล้วนะครับแต่ฝั่งเกมตั้งรับเดี๋ยวค่อยทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะ มาทดสอบนะครับกับ ID 2อ่ะเป็น mini battle นะอย่าไปซีเรียสนะครับในผลของการแพ้ชนะนะคือมาทดสอบให้ดูกันเฉยๆนะครับว่า มันติดคริหรือเปล่าและการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยแต่ยังดีอยู่ไหมนะครับ ก็เจอกับ นาเดโกะนะครับ ปล่อยตัวรัวเลยทีเดียว มาดูกันครับเฝ้าสังเกตในเรื่องของการครินะอ้าวหายไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมสัญลักษณ์เห็นไหมสัญลักษณ์จะเป็นการ ตีธาตุเสมอนะครับก็จะเป็น รูปของแฉกๆตามที่เห็นนะ โดนครับความสามารถเข้าไปนะครับ เป็นไงไม่ติดคริไม่ติดคริแล้วนะครับคือไม่ติดคือไม่ติดเลยนะผมกด auto เลยดีกว่าให้ดูกันจะๆนะครับเพราะว่าไทกะเนี่ยผมไม่ได้ใส่เกียร์ติดคริอยู่แล้วนะครับคือโดยปกติยังไงก็ไม่สามารถติดได้นะแต่ Ranger นะครับมันพิเศษ พิเศษเกินไปนะครับ ยิงลูกไฟนะครับ ไม่ติดแล้วนะ ฝั่งเกมเล่นเองนี่ชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่ติดแล้วนะครับ ไม่ติดจริงๆนะคือไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ต้องไปดูของเก่ากันเอาเองนะว่ามันติดครินะครับนี่เห็นไหมการใช้งาน ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ นี่ยังถือว่าไม่มีอะไรน่าเกลียดนะครับแต่ว่าคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่มีความเปราะบาง กับขีปนาวุธนะครับโดนยิงขีปนาวุธนี่ตายได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะให้ดูประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้แยกเป็น คลิปนะครับ battle แบบฉบับเต็มเผื่อใครอยากจะเห็นฉบับเต็มนะว่าตีไปกลับนะครับผลจะออกมาเป็นยังไงแต่เดี๋ยววันนี้ตีไปกลับให้ดู แค่ทดสอบให้ดูนะเรื่องของทางครินะครับว่ามันจะยังติดคริอยู่ไหม โอเคไปทดสอบกับตัวที่2ครับเป็นชิโนบุนะครับ คนละสายนะแต่ว่าธาตุเดียวกันนะครับ ฝั่งชิโนบุนี่ติดแน่นอนเพราะว่าชิโนบุเป็นสายว่องไวนะครับฉะนั้นเนี่ยไทกะจะโดน ยิงคริแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูกันนะแถมมีการ buff ด้วยนะครับให้มีการยิงคริที่หนักขึ้นนะครับ ชิโนบุ <laughs> ใจคอพี่จะไม่คริเลยใช่ไหม แต่ไทกะนี่ไม่ติดแน่ๆนะครับ นี่เห็นป่ะ เฮ้ยป้อมจะแตกแล้วเนี่ยเห็นป่ะว่าติดคริเนี่ยพอมันเข้าป้อมปุ๊บเนี่ยมันจะหนักมากนะครับ ตัวภาคพื้นเนี่ยสามารถที่จะคริป้อมได้นะครับมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะแต่ว่าตัวบินนะครับไม่ละตัวบินเหมือนมีการจำกัดค่านะครับว่าไม่ให้มีการติดครินะครับกับป้อมนะ อันนี้ลองไปทดสอบเล่นๆกันดูก็ได้นะครับ ในด่านปกตินะว่า Ranger สายว่องไวติดคริใส่ป้อมกับไม่ติดคริใส่ติดกับไม่ติดคริใส่ป้อมเนี่ยมันมีความรุนแรงต่างกันชัดเจนนะครับ เห็นป่ะโหแป๊บเดียวป้อมแตกเลยนะ โอเคฝั่งเกมเล่นเองนะครับไทกะหยุดไปแล้วนะครับในการติดครินะเดี๋ยวผมสลับฝั่งดูบ้างนะครับว่ามันจะยังติดคริอยู่หรือเปล่านะครับในฝั่งเกมตั้งรับของไทกะนะครับ โอเคสลับฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไทกะในเกมตั้งรับนะครับจะติดคริอยู่หรือเปล่า ใช้ชิโนบุนะครับไปตีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ผมว่าน่าจะมีการปรับแล้วล่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ติดในเกมเล่นเองนะครับเกมตั้งรับก็น่าจะหยุดติดอยู่เหมือนกันนะสังเกตที่คริก่อนนะครับ ว่าไทกะเนี่ยจะติดคริอยู่หรือเปล่าแต่ชิโนบุนี่มี buff อมตะนะ ก็จะคริไม่เข้านะครับเพราะว่าเป็นการตีธรรมดาไม่ขึ้นนะครับนี่ขึ้นอยู่ ยังขึ้นอยู่นะครับโอเค ยังขึ้นอยู่นะ โอเคครับวันนี้ทำการทดสอบแล้วนะครับว่าไทกะ ก็ไม่ได้มีปัญหานะในฝั่งเกมตั้งรับนะครับยังโกงอยู่นะยังถือว่าเป็นค่าโกงในเกมตั้งรับนะครับ เป็นเพียงแค่เกมเล่นเองเท่านั้นนะครับที่ไม่ติดนะอันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เหมือนมันเป็นความโกงของบอทฤดูครับ ดูนะครับว่ามันโกงแค่ไหน พอติดคริแล้วเนี่ยคืออย่างน้อยทาง splash เนี่ยพอติดคริความรุนแรงมันก็จะหนักขึ้นนะเพราะว่าไทกะเองนะครับเขาก็มีค่าตีกายเดิมนะครับที่ค่อนข้างจะสูงนะ คือยิ่งถ้าเกิดมีเกียร์พลังโจมตีรวมนะครับไม่ต้องพูดเลยนะ หนักมากนะครับ นี่ครับโอ้โหแดงแปรดเลยทีเดียว อ่ะโอเควันนี้ชัดเจนนะครับ ว่าไทกะยังติดคริอยู่นะครับแต่ว่าติดเฉพาะเกมตั้งรับเท่านั้นนะเกมเล่นเองไม่ติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวดีกว่า อันนี้ให้ดูกันประมาณนึงนะให้ดูกันประมาณนึงนะครับว่า ชิโนบุนะครับสู้ไทกะไม่ได้นะแต่ว่านาเดโกะเนี่ยเหมือนมันพอจะ ยืนได้อยู่เหมือนกันนะเอาตัวนี้ดีกว่าครับ นี่เลยเมริโอดัสครับเอาเมริโอดัสนะครับไปเจอกับ ไทกะดูเพราะว่าเกมตั้งรับของไทกะเนี่ยถ้ามันยังติดแสดงว่ามันยังโกงนะแล้วก็ยังโกงเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าติดคริเนี่ยมันก็ยิงหนักขึ้นนะโอ้โหชิโนบุนี่คือ ร้องเจี๊ยกเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันครับเมริโอดัสนะครับตัวนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นทางถึกของสายพลังนะครับแล้วก็เป็นตัวชนที่เจ๋งนะสามารถใช้งานได้ดีโอตายไปแล้ว1ทีครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่โอ้โหยังติดคริอยู่นะครับแล้วเนี่ยมันติดคริเป็นคริ splash นะครับมันจะโดนคริทีหลายๆตัวนะนี่เห็นไหมโดนทีหลายๆตัวนะครับกว้าง150จุด โอ้โหใครที่เป็นห่วงนะครับว่าไทกะจะยังมีชีวิตอยู่ดีหรือเปล่านะครับ ยังอยู่ดีมีสุขนะครับแต่ก็เน้นเป็นเกมตั้งรับนะเกมตั้งรับก็ยังโหดอยู่เกมเล่นเองเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องควบคุมดีๆหน่อยนะ ดูนะครับติดครินะครับนี่ติดอยู่ครับ ติดอยู่ตามปกติเลยมา แล้วสังเกตดูนะครับไทกะนี่มันชอบจะแบบว่ายืนเป็น layer ห่างชั้นกันอยู่เหมือนกันนะ มันก็เลยทำให้การเก็บกวาดแบบทั้งกลุ่มเนี่ย เป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกัน อ่ะให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะยังติดคริอยู่ครับแล้วก็ ยิงครับฉีดปี๊ดฉีดปี๊ดนะครับอ่ะให้ดูประมาณนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวทดสอบฝั่งเกมเล่นเองอีกหนึ่งครั้งนะครับของไทกะนะครับว่า มันยังติดคริอยู่จริงหรือเปล่า โอเคมาทดสอบให้เห็นกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าฝั่งเกมเล่นเองของไทกะเนี่ยสรุปมันจะมีการติดอยู่หรือเปล่าแต่เท่าที่เห็นเนี่ยไม่ติดแล้วนะเหมือนจะติดแค่ฝั่งเกมตั้งรับนะครับฝั่งเดียวนะครับซึ่งตามที่ผมบอกนะว่ามันเคยมีแบบนี้อยู่เหมือนกันว่า คิริวก็เคยเป็นแบบนี้ครับเกมเล่นเองเนี่ยเหมือนจะหยุดติดคริไปแล้วนะครับแต่เกมตั้งรับเนี่ยยังติดอยู่แต่ว่าก็ติดอยู่ประมาณ6เดือนนะแล้วก็สุดท้ายก็หายไปนะครับ ตอนนี้ไทกะตอนนี้คิริวเนี่ยเกมตั้งรับไม่น่าจะติดคริแล้วนะใครมีลองทดสอบดูแล้วกันนะผมไม่ได้ทดสอบนะเพราะว่าบางทีเนี่ย patch เนี่ยเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยบางทีอะไรบางอย่างที่เป็นเก่าๆเนี่ยกลับมาก็มีอยู่เหมือนกันนะ อ่ะไม่ติดแล้วนะครับนี่เกมเล่นเองชัดเจนครับว่า ไม่ติดแล้วโอ้โหแล้วแบบ ที่แกฉีดปี๊ดฉีดปี๊ดนะคือด้วยความที่ว่าไทกะ damage 2 skill นะครับ skill 1เนี่ยกว้าง550จุด cooldown skill 10 วิก็ถือว่าน้อยกว่าปกตินะส่วน skill 2กว้าง330จุดนะครับ cooldown skill 5 วินะถ้าเกิดใช้เป็น ร่าง hyper นะครับไม่ติดคริแล้วนะครับ เกมตั้งรับของเมลิโอดัสก็ถือว่า โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ใครอยากจะเห็นนะครับคลิป battle ฉบับเต็มคู่ไหนกับคู่ไหนขอกันเข้ามาได้นะแต่ตามที่บอกนะครับว่าขอให้มันเป็น ธาตุเดียวกันอาจจะดีที่สุดนะถ้าเป็นคนละธาตุมันมีการแพ้ทางเนี่ยก็ ขอเข้ามาได้เพราะว่าบางคู่เนี่ยบางคนอาจจะอยากเห็นเป็นพิเศษว่าโอเคละรู้แล้วล่ะว่าแพ้ทางแต่อยากจะรู้ว่ามันยืนได้นานขนาดไหน นี้จะทำเป็นพิเศษเฉพาะบางคู่นะครับที่ขอเข้ามานะ นี้ลองมาตีกับ โจนะครับเพราะว่าโจเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่หลายคนมีอยู่แล้วก็คิดอยู่ว่าจะปั้น max ดีหรือเปล่าถ้าไม่มีตัว damage ผมว่ามันได้อยู่นะเพราะว่าเป็นตัว damage 2 skill นะครับ แต่คู่นี้เนี่ยไทกะ เหนือกว่าซังงั้นนะ แต่จุดหนึ่งเป็นเรื่องของ cooldown skill นั่นแหละที่มันน้อยกว่านะครับ โจ skill 1 7 วินะครับแต่ skill 2นี่9 วินะปกตินะครับ ฉะนั้นเนี่ย skill บินขึ้นไปฉีดนะครับของไทกะเนี่ยจะ ยิงได้รัวมากกว่านะครับ อันนี้วันนี้มาทดสอบกันประมาณนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าไทกะในเกมเล่นเองไม่ติดคริแล้วนะครับคือไม่ติดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าฝั่งเกมตั้งรับเนี่ยยังติดอยู่นะแล้วติดทีก็ถือว่าเสริมนะครับเสริม damage ได้ค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะครับใครเป็นห่วงว่าไทกะจะ เป็นยังไงบ้างครับโดนปรับ nerf ไปแล้วหรือเปล่าจะใช้งานดีหรือเปล่า ยังใช้งานได้ดีตามปกตินะครับแต่ก็เน้นไปที่เกมตั้งรับนะเกมตั้งรับก็จะเกรียนเป็นพิเศษนะครับเกมนั่นเองก็ตามปกตินะครับโอเควันนี้มาทดสอบกันประมาณนี้นะก็สบายใจกันได้นะครับสำหรับคนที่อาจจะมีไทกะอยู่หรือว่ากำลังจะปั้น max ครับหรือว่าเพิ่งปั้น max ไปหรือว่ามีตัว max อยู่แล้วตัวไทกะเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีตามปกตินะครับแล้วก็ยังติดคริในเกมตั้งรับนะเอาวันนี้ก็มาทดสอบกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ